สวัสดีครับวันนี้พบกับช่างอู๊ดทีมโฟนนะครับช่างอู๊ดต่อสายแพรครับผม นะครับวันนี้งานที่เจอนะครับลูกค้าส่งสายแพรมา2เส้นเลยนะครับผม นะครับอันนี้เป็นเส้นที่3นะเส้นแรกลูกค้าส่งมาแล้วนะครับแล้วลูกก็เอากลับไปลูกค้าก็ บอกว่าใช้งานได้ปกติดีมากเลยนะครับลูกค้าหาที่ซ่อมอยู่นะครับลูกค้าก็เลยส่งมาอีกนะครับผม นะครับผมก็ งานตัวนี้นะครับผมเป็น สายแพรนะครับสายแพรเส้นค่อนข้างเล็กนะครับ ค่อนข้างเล็กและบางมากเลยนะครับผมสายตัวเส้นวงจรของแพรเนี่ยนะครับจะค่อนข้างละเอียดเลยนะครับผมอ่ะทีนี้เราเก็บไปเส้นหนึ่งก่อนนะครับเราจะต่อทีละเส้นนะครับผม นะครับก็ตัวสายแพรนะครับผมก็จะขาดในตำแหน่ง นะครับตำแหน่งที่กำลังขูดอยู่นี้นะครับผมนะครับทั้ง3เส้นเลยนะครับขูดขาดตำแหน่งเดียวกันหมดเลยนะครับผม นะครับนี้เราต้องขูดดูลายของสายแพรนะครับว่าขาด ตรงไหนบ้างนะครับ ครับผมแล้วเราก็การเก็บฝุ่นเก็บอะไรเรียบร้อยพี่วุฒิเป็นคน ชอบงานสะอาดนะครับชอบโต๊ะทำงานนี่ต้องสะอาดเลยถ้าไม่สะอาดนี่พี่วุฒิก็จะยังไม่ทำนะเช็ดขัดจนกว่าจะสะอาดนะครับผม นะครับผมก็ทีนี้ พวกเศษเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันติดกับเป็นกาวสองหน้าตัวนี้ยังออกไม่ได้นะครับ นะครับนี่เราเริ่มต่อเส้นแรกกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราเร่งเวลากันนิดนึงนะครับเพราะต่อใช้เวลาค่อนข้างที่จะพักหนึ่งเลยนะครับ ก็เริ่มต่อเส้นแรกนะครับจนถึงเส้นสุดท้ายเนี่ยนะครับก็ทำเหมือนกันหมดเลยนะครับ ครับผมทำเหมือนกันหมดเลยครับผม ครับทีนี้ พี่วุฒิ ขยายขึ้นมาเนี่ยนะครับภาพจะค่อนข้างที่จะเห็นชัดเจนนะครับผมแต่ว่า ด้วยเนื้องานจริงๆเนี่ยนะครับ เป็นสายแพรเส้นที่เล็กมากนะครับผมลวดต่อลายก็ต้องเป็นเบอร์เล็กนะครับผม นะครับผมก็ ต่อให้ เรียบร้อยนะครับทุกเส้นนะครับทุกเส้นเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็จะมาเช็คดูอีกทีนะครับว่า ตะกั่วเนี่ยนะครับเป็นมีการ คลุมตัว ลวดต่อลายดีหรือไม่นะครับไม่ใช่ว่าเอาไป แปะกันไว้เฉยๆนะครับผมนะครับผมพิวุฒทำงานเนี่ยจะต้องมีการ เช็คการ เชื่อมต่อกันของตะกั่วและลวดต่อลายด้วยนะครับ ซึ่งเป็นงานที่ละเอียดนะครับผม อันนี้เราต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับพอต่อเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับผมเราก็จะ ใช้กล้องส่องดูความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะครับขยายซูมให้สุดเลยนะครับ เพื่อดูความเรียบร้อยของตัว ลวดต่อลายนะครับว่าต่อติดกันดีไหมนะครับอย่างที่พี่วุฒิได้แจ้งไปนะครับผมถ้าเส้นไหนเราไม่แน่ใจเนี่ยนะครับแล้วพี่วุฒิก็จะใช้ tweezer นะครับใช้ปลาย tweezer ลองเขี่ยๆดันๆดูนะครับว่าแน่นไหมนะครับถ้าเขาไม่แน่นเนี่ย tweezer ไปสะกิดนิดเดียวจะหลุดทันทีเลย นะครับแต่อันนี้แน่นดีนะครับผมเสร็จแล้วเราก็ เคลือบนะครับเคลือบด้วย กาว UV อบแข็ง นะครับอีกชั้นหนึ่งนะครับผม เพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับและป้องกันการลัดวงจรของ ลวดต่อลายที่เราต่อนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเก็บงานให้สะอาดนะครับผม ครับก็ทีนี้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราก็จะ มา ใช้เป็นเทปฟิล์มนะครับเทปฟิล์ม แปะ รอยตำแหน่งที่สายแพรขาดทั้งสองฝั่งนะครับผม นะครับนี่เราก็จะทำความสะอาดก่อนนะครับชุบน้ำยานะครับทำความสะอาดคราบมันต่างๆนะครับที่ติดบนสายแพรนะครับ เวลาเราติดเทปฟิล์มลงไปเนี่ยนะครับเทปฟิล์มก็จะ มันจะสามารถยึดติดกับชิ้นงานเราได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ผมก็อันนี้เป็นเทปฟิล์มที่ค่อนข้างที่จะเหนียวนะครับแต่ไม่แข็งนะฮะไม่กระด้างนะก็จะมีแต่ก็จะมีบ้างนิดหน่อยนะครับเวลาเราเพราะเวลาพี่วุฒิติดเนี่ยพี่วุฒิติดฝั่งละ2ชั้นเลยนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้สายแพรนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมพี่วุฒิก็จะ ตัดเข้ารูปนะครับตัดเข้ารูปให้พอดีกับสายแพรนะครับ เป็นคนที่ชอบงานที่เรียบร้อยงานเป็นระเบียบนะครับผม อย่างงานไหนที่ดูแล้วไม่สวยนะครับมีบางครั้งที่พี่วุฒิต้องรื้อออกมาทำใหม่หมดเลยนะครับผม นะครับแต่ก็น้อยนะเพราะว่า พี่วุฒิทำงานพวกนี้นะครับพี่วุฒิจะทำช้านะพี่วุฒิไม่รีบเลยนะครับ ค่อยๆทำนะครับผม นะครับเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะมา ตัดออกนะครับให้ เข้ารูปกับตัวสายแพรนะครับคือซึ่งบางครั้งงานบาง เคสจะขาดช่วงโค้งนะครับเราก็ตัดให้ เข้ารูปของสายแพรเลยนะครับผม ครับทีนี้นะครับพอเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับผมเราก็ นะครับเอามาดูความเรียบร้อยอีกทีนึงนะครับผม นะครับ ส่องกล้องดูความเรียบร้อยนะครับผมก็นะครับเป็นอันนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับผมงานซ่อมสายแพรนะครับเดี๋ยวส่วนอีกเส้นหนึ่งเนี่ยนะครับก็ ทำเหมือนกันเลยนะครับทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนกันขั้นตอนเดียวกันเลยนะครับผมครับใครจะส่ง สายแพรมาซ่อมกับช่างอู๊ดนะครับดูตามข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม นะครับโทรก็ได้นะครับหรือแอดไลน์นะครับแล้วเราจะส่งรูปกันให้ดูทางไลน์นะครับผม ครับผมวิดีโอนี้ก็จบเพียงนี้ครับขอบคุณครับผมใครจะส่งมาซ่อมก็ส่งได้เลยนะครับสวัสดีครับ